สวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผมกนิชพัฒน์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครที่ผมชอบมากๆตัวหนึ่งนะครับ คือหนวดดำ Marshall D. Teach เวล 80 นะครับ จริงๆผมมีเวล100นะ แต่ว่าไอดีนั้นขายเพื่อนไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีเล่นแล้วหนวดดำเวล100แต่มีแชงค์100 boost 2อยู่ไอดีนี้ แต่ผมเพิ่งปั้นหนวดดำให้เป็นเวล 80 นะครับ เมื่อประมาณเดือนที่แล้ว ก็วันนี้ก็จะมารีวิวหนวดดำเวล 80 นะครับ boost up ถึง 14 นะครับ ก็เนี่ยครับหนวดดำนะครับ เลเวล 80 skill 1นะครับวังวนความมืดนะครับ เป็นเขาดูดมาแล้วก็ชกนะครับ อัตราการเกิดมืด 100% นะครับ ระยะเวลาของผลมืด 3 วินาทีนะครับ ความเร็วลดลง 30% นะครับ ระยะของผล 20 วินาที แสดงว่าแรงมากๆครับ อันนี้ Black Hole Liberation นะครับ ปลดปล่อย เป็นอัตราการเกิดมืดก็ 100% นะครับ ระยะเวลาของผลมืด 3 วินาทีนะครับ ผลซัดปิวนะครับ skill โจมตี 602 ครับ อันนี้ skill พลังโจมตี 52 นะครับ โจมตีต่อเนื่องสูงสุด 5 ครั้งนะครับผม ก็เราเป็นสายโล่เนาะ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% เมื่อโจมตีตัวละคร เมื่อโจมตีศัตรูตัวละครประเภทผู้มีพลังวิเศษ คือถ้าเกิดแบบ S Sabo เนี่ย เราก็จะตีเพิ่มความเสียหาย 10% นะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิต 15% แค่ 1 ครั้งเมื่อถูกศัตรู KO คืออะไรวะ อ๋อเข้าใจแล้วคือแบบเราตายได้ 2 ครั้งนะครับ หนวดดำก็คือถ้ามันตีเราเลือดหมดหลอดแล้ว เราก็จะเลือดเด้งออกมาได้ 15% นะครับ แต่ถ้าเกิดเรารอบที่ 2 แล้วเราโดนเลือดหมดหลอดอีกก็คือตายนะครับ คือเราตายได้ 2 ครั้งนะหนวดดำเนี่ย คือก็เหมือนอีวันคอฟเหมือนกับใครอีกวะ ที่มันเลือดเด้งได้ จำไม่ได้นะ ที่ตายได้ 2 ครั้งนะ แต่มีหนวดดำอีกตัวนึงแน่ๆครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในแรง A เนี่ยจะไหวไหมครับ เวล 80 นะครับ เสียดายเวล100มากเลยโคตรโหดอ่ะ หนวดดำเป็นประเภทสายโล่สีแดงนะครับ ก็เราก็อยู่ในธงของเราไปก็ดีนะครับ โอเค ตัดภาพปุ๊บเข้าเกมเลย โอ้โห ว้าวด่านอาลองนี่แหละด่านหนวดดำถูกใจด่านนี้ เดี๋ยวผมจะเล่นเกรียนๆในด่านอาลองให้ดูนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เกรียนมากแหละ คือผมเพิ่งคิดสดๆเมื่อประมาณ1วิที่แล้วครับ นี่วันนี้ยังไม่ได้เล่นเกมเลยเนี่ยเพิ่งหยิบมาเล่นเนี่ยเพราะว่าแบตหมดอยู่ตั้งแต่เช้าแล้ว โอ้ย กี่โมงเนี่ย8:30นะครับทุกคนโอ้โห โอ้โหจักรพงศ์ คนมันโหดอะครับโอ้โห status ชื่อมาแบบนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาบอกว่าเขาโหด อ้าวไม่ได้มีธงตรงกลางนี่มันด่านอาลองเลยวะอาลองเอเหรอ โอ้จบเลยไม่ใช่อาลองบีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ยืนรอ ดักอยู่ตรงนี้ครับ สเต็ปเกียร์ผมจะใช้ได้ไหมเนี่ย โอเคตายไปก่อนจบแล้ว เดี๋ยวเราก็โอเคแล้วก็ยืน เพิ่มเกรดสมบัติไปก่อนนะครับเราไม่เล่นแบบโหดนะครับเราเล่นแบบ แรง SS เขาเล่นกันนะครับพี่น้องโอ้ เกินไป บึ๊บเอาดูดไม่เข้าเลยดูดไม่มาเลย มาดิครับแตกหนึ่ง เครุจิแตกไปก่อน เราขโมยเนื้อเขาก่อนเดี๋ยวเขามาแย่งเนื้อ หมัดซ้ายเต็มเต็ม โอเคผมยืนตรงนี้กัน โอเคคีนามอนไปยืนตรงกลางนะเดี๋ยวผมยืนตรงนี้ ดูเหมือนทีมผมเขาจะรีบไปไหนก็ไม่รู้นะเขาดูเร่งชนะกันจังเลย ดูดมามาตะขี้เหรอมาตะขี้เหรอแตกหนึ่ง ก็มาดิครับ เวลแค่80นะครับเนี่ยไม่อยากจะโม้โอ้โหนี่จะจบตาแล้วเหรอเนี่ยเร็วจัง เราอยู่ในธงเนี่ยเราเป็นสายโล่ จบแล้วชนะ 5-0 อย่างง่ายๆครับ อะไรครับเนี่ยชนะเร็วจัด อะไรครับเนี่ยส่งกูจ็อบไปก่อนอะไรเนี่ย โอ้โห ไหนบอกคนมันโหดเดี๋ยวขอดูคนมันโหดหน่อย คนมันโหดอยู่ที่โลเลยคะแนน500โหดจริงครับพี่ผมนับถือพี่เลยเวล60ด้วย สุดยอดพี่ตั้งชื่อนี้แม่งเจ๋งว่ะ <laughs> A บวกแล้วเดี๋ยวไปดูตาที่2กันเลยในแรง A บวกไปเลย ด่านเดนโรซ่าก็ถือว่าเป็นด่านที่หนวดดำถูกใจสิ่งนี้เหมือนกันนะครับ คือแบบดูดข้ามเกาะอ่ะเอ้ยนี่มันคีเนมอนตายเที่ยวอ่ะ คีเนมอนตายที่แล้วแม่งก็เล่นดีอยู่นะ แต่จะมาดูว่าเขาจะโหดสักแค่ไหน ด่านเดโรซ่าเป็นด่านอิสระนะครับ ด่านเปิดนะครับ ที่หนวดดำสามารถยึดธง เอ้ย ไม่ใช่ยึดธง ดูดมาต่อยได้เรื่อยๆนะครับ คือผมอยากถ่ายคลิป Pirate Warrior ให้ทุกคนดูนะ ตอนนี้ผมก็มีเครื่อง Nintendo Switch คือเล่นจบ โหมด East Blue โหมด Grand Line นะ เหลือโหมดโลกใหม่ เนื้อเรื่องก็เล่นจบนะ ใน Pirate Warrior แต่ คือถ่ายคลิปเลยนะ ไม่เป็นพี่คนมันโหด คนมันโหด พูดแล้วหัวร้อน คนมันโหดเวล60มา ยังไม่เปลี่ยนชื่ออีก เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เขาน่าจะมายึดธง โอ้โห ไอ้คนมันโหดแม่ง เข้าฝั่งนู้น เขาจะมาฝั่งนี้ปะ เฮ้ย เขาไม่มาฝั่งนี้เว้ย โอเค เราก็รอดูดฝั่งนี้ก่อน ไปไหน ดูด อ้าว ต่อยไม่โดน นั่นแน่ หลบได้โหดจริงๆ พี่ไปไหน ไปไหน ไหนบอกว่าคนมันโหดอย่าหนี ปุ้ม แตกไป โหดจัด ประหลัดบอก ประหลัดลาออกบอกโหดจัดนันรถน้ำมา โอ้โห ไม่มีอะไรมากที่ผมเฝ้าธงอย่างเดียวนะเนี่ย นี่เฝ้าธงอย่างเดียวเลยนะเนี่ย เอ้ย โดนเพื่อนกระเด็นมาโดน ลด damage ไปหนึ่ง แตก อุ้ย โอเค เห็นไหมสเน็กแมนติดสถานะวิ่งช้านะครับ อุ้ย รู้ มันรู้มากไง มันเข้าไปหลบหลังเอส มันรู้มาก มันหลบหลังโล่ อุ้ย พวกรู้มาก โอ้โห จะใช้ skin ดูดซะหน่อย พวกรู้มากอะ พวกรู้มาก มา แตก น้องชายมึงแตกไปแล้ว พี่มึงอยู่ไหน อะไรไปยืนให้เอสมันต่อยทำไม ยืนให้เอสเตะทำไม เอ้ย ยืนให้เอสต่อยทำไม เดี๋ยว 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 เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ เออ เขาเคาน์เตอร์ไม่สำเร็จ ค่อยลงหน่อย ไปไหน คินามอน หมัดขวา แตกหนึ่ง โอ้โห ดูมาก กันโล่อีกแล้วอะดูดิ มา โล่หมด ดูดมาเป็นแถว แตกสอง โอ้โห เป็นยังไงครับทุกคน 5 คิวแล้วอะ นี่อยู่ธงเดียวนะ เดี๋ยว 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 เขาโดนตอกส้นคอนคาเซ่ไปแล้ว สามหมัดรู้เรื่องอะ โอ้โห ลูฟี่ ไหนบอกโหดไง สามหมัดรู้เรื่อง เดี๋ยวหลบก่อน โอ้โห คิงคอบบ้า เฉียดตูดเราเลยอะ เดี๋ยวดูเขาจะใช้แบ็คแมมบ้า เราดูดเขามาก่อน เอาเขาตายไปก่อน แต่เขายังไม่ตายไง ปัญหาเกิดเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ซีซ่า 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 เอ้ย ซีซ่าก็จะตายแล้วเนี่ย โอเค เหวี่ยงหมัดขวาไปเต็มๆ หน้าแตกไปแล้ว จังหวะนี้ เอา แม็กเกลแลน แม็กเกลแลน อะไรครับเนี่ย เอสไม่อยู่หลังเกาะเหรอ แตกไป ลดไปครึ่งหลอดไว้เขาได้ boost อยู่ แม็กเกลแลน แม็กเกลแลน โอเค แม็กเกลแลนตายไปแล้ว ทำไมเอสไม่ไปอยู่หลังโล่อะ ไม่ไปอยู่หลังมังโก้อะ เล่นเป็นปะเนี่ย เอสเนี่ย โอ้ เมาโก้ไม่ได้มีไว้เพิ่มเลือดอย่างเดียวนะเอสอย่าเข้าใจผิดนะ ดูจะบ้าหรือไงปลามันมาต้องแบบเพื่อนผมดิ ยึดไปยึดไปเดี๋ยวพี่กันให้เอง ใครจะมาทำเพื่อนกูล่ะคิดเอ็มอ้อย หนีก่อนหนีก่อน กุ้ยหลบโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว กินเอมอนขอดูดขอสักดอกโอ้โหไม่โดนครับไม่โดนโอเค 7,500 ชนะอยู่แล้วดู 3-2โอ้ชนะโอ้ เป็นไงได้ที่หนึ่งด้วยตาที่เราได้ที่โหลไงตาที่ได้ที่หนึ่ง คะแนนผม 7,500 ถ้าผมแพ้นี่ผมปีแตกอะอาละวาดแน่นอน คนมันโหดเอ้ยคนมันโหดอยู่ลองบ่อนเว้ย ได้ดูผมถึงชนะไป891นี่คือไม่ได้ลดแรงลงมาตบไก่แบบเล่นกากๆให้ดูเอ้ยไม่ได้ลดแรงมาเพื่อให้เล่นโหดให้ดูนะคือไอดีเนี้ยไม่ค่อยได้เล่นไงโหถ้าเกิดกูปล่อยผ่านนะป่านเนี้ยไปอยู่บนแรง B บวกแล้วแต่โชคดีที่ผมค่อยๆเก็บเรื่อยๆแต่ผมมีหลาย ID ไงก็เลย ไม่ค่อยได้เล่น ID นี้นะครับ มันก็จะแรงต่ำนิดนึง ว้าวเราเจอแชงคูส2ตัวเลยเวรกรรมอยู่ฝั่งตรงข้ามด้วย เอ้ยหนวดดำกูเอ้ยจะเป็นอะไรไหมเนี่ย แต่ skin Black Hole หนวดดำอะเมื่อหนวดดำใช้ skin Black Hole อยู่หนวดดำจะเป็นอมตะชั่วขณะนะครับ คือแชงคูดง้างมาหนวดดำใช้ Black Hole แชงคูดเสีย skin ฟรี เอาดิ เอ้ยลืมเฝ้าธงเอ้ยมีคินเนมอนนี่ว่ะคินเนแปะคินเนมอน คินเอตุยเอ้ยไม่ใช่ละ มาดิโอ้โหเลลี่มึงเจาะยางกูมึงเจาะยางกู มาแตกไปโอ้โห มึงเจาะยางกู เอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้วเลลี่มึงเอาอีกแล้วหัวร้อนอะ เอา นี่เหรอลูกเรือของราชาโจรสลัดมามือขวางโรเจอร์กระจอกเหลือเกิน อยู่ไหนอยู่ไหนมึงอย่าใช้ความเร็วมากแกแตกไป แกแล้วก็ควรจะลงนะ เลลี่เก็บแรงไว้หายใจเถอะ เดี๋ยวไอ้พวกนี้มันจะลอบกัดผมอยู่ ดูดมา เมื่อกี้จะตีกูเหรอมา เหวี่ยงหมัดอุ้ยเคาน์เตอร์โอ้โห โอ้โหเคาน์เตอร์เลือดลดไปครึ่งหลอดมึงอย่าแย่งมึงแย่งกูจนได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะ เคาน์เตอร์อีกแล้วเคาน์เตอร์กูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว ไอ้ไฟซันจิเห็นไหมมึงเกิดมึงจะตายถ้ามึงให้เนื้อกูกูยืนได้เป็นทั้งเกมอ่ะ เอาอีกแล้วนี่ฉลาดรู้มากรู้โอ้ยเห็นไหมกูตายได้2 ครั้ง อ้าวกูตายแล้วกูตายแล้ว ซันจิไอเด็กเปรต กูจะเรียกลุงโทนี่มาด่ามึง เกือบเราจะตายแล้วไงเราก็จะไปเอาเนื้อไอ้ซันจิแม่งโอ้โห แย่งเนื้อกูแม่ง ดีนะอยู่ทีมกูไม่งั้นโดนหนวดดำดูดไปแล้ว แหมที่กูเพิ่งเกิดนะแม่งเนื้อมาเลย เลลี่อย่าวิ่งมากเดี๋ยวมันเหนื่อยเอ้าแลกหมัดกันครับจังหวะนี้ อุ้ย กูจำได้ว่ามึงเพิ่งเล่นเลลี่ไปมึงเกิดเป็นซันจิอีกแล้วเหรอทำไมตัวมึงอ่อนขนาดนี้เนี่ย ไม่เป็นไรเรายืนได้ทั้งธง อย่าไปสนใจเขาเลย มาไอแชงคูไอแชงคูด อ้าว กล้าต่อยไคโดอย่าห้าวอย่าห้าวเขาเล่นกันตามกระแสลูฟี่ตัวนี้เขาเล่นกันตามกระแสอย่าห้าว เดี๋ยวกูจะตายกูจะตายแล้ว เดี๋ยวเรารอ skin ดีกว่าครับจังหวะนี้เราอุ้ย ผมแดง เราน่าจะไม่ไหว เราตายไปแล้วครั้งหนึ่งเราตายอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ โอเคโอเคกูห้าวเองเอ้า มาดิ ต่างคนต่างมาโอ้โหแตก ตายเลยจังหวะนี้ตายมาเวล80มันหยามเวล80ด้วยกันมากเลย มาชอบเล่นกันมากแชงเดี๋ยวกูจัดให้แชงคูดเหรอ เดี๋ยวกูจัดให้ชอบเล่นกันนักไอ้พวกแชงคูดเนี่ยแตกหนึ่ง เป็นไงถึงตัวข้างหลังเอ้าแพ้อยู่แล้วครับทำใจไปแล้ว เอ้าทำไมตรงนั้นบึ้งยึดอ่ะพึ่งยึดโอ้โหแพ้อยู่แล้ว เราเจอคินเนมอนตัวนี้มา3 เกมแล้วนะ โอ้ย ไปเราไปดูตาสุดท้ายเลยครับ อ้าว อย่าค้างนี่จะเป็นตาที่4เป็นตาสุดท้ายที่ผมจะเล่นหนวดดำวันนี้นะครับคือผมชนะ2ตาแล้วแล้วเราแพ้1ถ้าเกิดตานี้เราแพ้อีกก็คือเราเสมอกันระหว่างแพ้กับชนะ แต่เราต้องทำชนะไว้ให้นำ3-1นะครับ ไม่งั้นคลิปเราจะทุเรศเกินไปผมขี้เกียจมาทำรีเมคไงไม่เอาไม่อยากนั่งทำรีเมค คลิปหน้าจะรีวิวลูฟี่ร้อยทุกคนได้รับชมกันว่าลูฟี่รอของกูโหดนะครับ บ้าบอคอแตก นี่ถ่ายมา15 นาทีแล้วเนี่ยให้ตายดิ คะแนน120,000แล้วทุกคน ผมว่าเดี๋ยวนี้ พวกตัวละครใหม่เล่นไม่ได้เรื่องอะ เล่นยากแต่ก็โหดนะแต่เล่นยากแบบโซโลเนี่ย เล่นยากซันจิก็เล่นยาก ลูฟี่ก็โหดแต่ว่าเล่นยาก ลูฟี่รอ ผมว่าเดี๋ยวนี้ตัวเก่าแม่งกลับมาโหดเหมือนเดิมแล้ว แต่ผมไม่สนหรอกผมมีหนวดดำผมอยู่ได้ผมมีแค่หนวดดำก็พอ ซันจิแม่งสกายวอล์กไปตอนไหนวะกูมองไม่เห็นนะ ไอ้นี่แม่งห้าวแม่งตีโซโลกับผมแตกไปห้าวนัก อะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ห้าวห้าวห้าวเหรอห้าวเหรอ ลูฟี่ตามเนื้อเรื่องมันก็ห้าวอยู่แล้ว โอเคอ้าว skin ผม cooldown เร็วจัด อ่ะให้กินเนื้อไปเพราะเราสองคนก็ เลือดเท่ากันอยู่แล้ว เลือดยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยเมื่อกี้โดนเคาน์เตอร์คิเนมอนไปเต็มๆเลยนะสองดอกเต็มๆ1 2 1 2อ้าวล้มเลยเหรออ๋อโดนซาโบ เกงกิมาชิบหายแล้ว ผมหลบได้ผมให้ลุมเลยอะผมให้ลุมอ้าว skin นั้นไม่ได้เป็นอมตะไว้ทุกคนมาผมให้ลุมผมให้ลุม ผมให้ลุมเลยผมให้ลุมเลยโอ้โหกูจะตายแล้วกูพูดมากไง เอสมึงกันโล่ขึ้นมาสิไอ้เจ้าบ้าเอสนี่แตกไป โชคดีที่เมื่อกี้เราใช้ skin Black Hole นะครับเราจะเป็นอมตะชั่วขณะอย่างที่ผมบอก เอ้ยเรารอ boost ดีกว่า boost เขาขึ้นด้วย คินมอนนายเป็นตัวเคาน์เตอร์และนายก็เป็นตัวโล่แต่นายตายได้ครั้งเดียวไง ผมวิ่งตามไอ้พวกนี้มาถึงนี่เลยเหรอ พวกนายตายได้แค่ครั้งเดียวแต่ฉันน่ะตายได้สองครั้งเห็นไหมจากเลือด จากเลือดลด จากเลือดจะหมดหลอดเลือดกลับมาเต็มหลอดพอ boost แล้วก็คิวของผมเป็นยังไงเป็นยังไง ทำไมเอสนายฆ่าน้องชายนายไม่ได้นายทำใจไม่ได้สินะเอ้าเฮ้ย ฉันปล่อยให้นายฆ่านายยังฆ่าไม่ได้อีกเอส เดี๋ยวนะ อ๋อประตูเปิด ไม่เป็นไรมึงยึดธงกูก็ยึดธงมึงเว้ย เอสนายตามข้ามาเดี๋ยวข้าจะพานายยึดอ้าว แทนที่มึงจะช่วยกูมึงไปใส่โล่มึงลืมมะเนี่ยมึงลืมมะเนี่ยอ๋อไปกันแชงคูดมาให้ดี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  โอเค เดี๋ยวมันหลุดออกมาได้ยังไงลูฟี่ตอนนั้นมันหลุดออกมาได้ยังไง ไม่เว้ยไม่เว้ยมาดูดออกมาเอ้าดูดมาโอเคได้อยู่ได้อยู่ หัวแตก ผมเล็งอยู่ว่าเขาจะมาไม้ไหนกัน ผมเล็งอยู่นะ ชิปและกูโดนยึดธงอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ สโมเกอร์หยุดไอ้สลัดผักหยุดไอ้สัตว์โอ้โหแพ้เลย 6,000 เดี๋ยวไปดูอีกตาเดียวตาที่5ตาที่5ผมไม่รู้ว่าผมจะชนะหรือเปล่า คือตอนนี้ผมแพ้2ชนะ2แล้วไงในคลิปนะ คือตาเนี้ยถ้าเกิดกูแพ้นะกูจะทำรีเมคคลิปหน้า เป็นไรมากไหม ใครที่อยากจะเล่นกับผมนะครับสามารถคอมเมนต์ชื่อลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับขอย้ำอีกครั้งคอมเมนต์ชื่อตัวละครในเกมของคุณลงมาใต้คลิปไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปบวกเพื่อนทีหลังนะ เดี๋ยวขึ้นอยู่ว่าผมจะใช้ ID อะไรนะครับผมอาจจะใช้ ID หนวดดำไปมึงใช้บอทโอ้โหขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วโอ้โห บ้าไปแล้วแทนที่จะใช้บอทตัววิ่งใช้บอทตัวแอคแท็กกับตัวล่อประทานโทษ มึงจะไปเฝ้าธงยังไงฮะมึงโดนกูต่อยมาเดียวก็ล่วงแล้ว ไม่อะไรไม่อะไรเราก็ เผื่อจะมีอะไรพลิกล็อกไงคือช่วงเนี้ยถ้ามีบอทกระจอกกระจอกในทีมนะแม่งชนะกันเขาบอกว่านี่เป็นลูกของบิ๊กมัมผสมกับไคโดได้ออกมาเป็นไอเป็นคาวิด้าอาวิด้าครับ อุ้ยเอ็ดเวล100เอ็ดเวล100แม่งเดือดจริงเดือดจริง ไปเฝ้าธงกัน อาวิด้า มึงก็เดินไปบู๊ป่ะ ตายไม่ตายรู้กันอ้าวนั่นตายคนแรกเลยโอ้โห อาวิด้า แทนที่มึงจะเอาอาวิด้าร่างผอมมามึงเอาร่างอ้วนมาเห็นไหมกูช่วยมึงนะเนี่ยลูคี้ จีลูฟี่ไฟ ลูกทีมของกัปตันหมวกฟาง ลูคี้หมวกฟางนำโดย หลงทางจอมหลงทางหัวมอสโซโล กุ๊กอสุจิวินสโมกอสุจิ เดี๋ยว แล้วก็พลซุ่มยิงบัตซบ แล้วก็โอนามะซอเต็ดคาราเมลแล้วก็ โซคิงหัวกะโหลกแอฟโฟ เดี๋ยวมันจะยิงกูโอเค ผมรู้ทันผมเห็นเป็นประกายไฟรูปกากบาทเวล100กูเวล80อ้าว นี่เขาเรียกว่าแย่งนี่หว่า ไอตัวนี้มันเล่นเป็นนะมันเวล100แล้วมันก็เล่นเป็นด้วย แต่แทนที่มันจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของโล่ มันก็ แม่งอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวนะเวล100ทำไมโดนหนวดดำเวล80อัดง่ายๆเลยแสดงว่าผมอัพเหรียญอัพซับมาดีแน่เลย เขาน่าจะซื้อแบบซื้อไอดีดองเพชรมาเปิดแน่เลย ไม่รู้อันนี้ก็ไม่ทราบ เอาวิด้ากูนอนอีกแล้ว มาดิ ลูฟี่นอนไปโอเค นอนนะลูฟี่เรานอนแล้ว ใครมาอีกโอ้โหซันจิตัวแรกสุดยอด เดี๋ยวลูจิสองโอ้ยราชา หกราชาเหรอ ดูเหมือนว่าจะแพ้นะตาเนี้ย เดี๋ยวทำไมจิ้มผมเข้าแค่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอง มาดิ มาดิลูจิโอ้โหลูจิเสือ เสือขาวกับเสือดำมาเจอกัน เป็นยังไง ตายคู่ดิ โอ้โห โหสัตว์รัสเซียแชงคูดกูเพิ่งยึดได้มันก็ให้กูนำหน่อยเถอะ ลูฟี่ ก็ยังต่อยพี่ไม่เข้าอยู่ดี อุ้ยกัปตันแชงคูดกัปตันแชงคูดมากูนี้ก่อนฉันมาเพื่ออยู่สงครามครั้งนี้ มาดิโอ้ ไหนไหนธงเราวะไหนธงเกิดเราวะ มา ผมดึง ผมดูดมา โอ้โห แม่งมังโก้กันในเวรแม่งโคตรเกรียนอะ แม่งโคตรเกรียนเลย โอเค3-2นะ หยุด ไอ้ลูคีดวกฟาง โอเค เราตายได้สองครั้งไม่เป็นไร เอ้า ใครมาแย่งชุดอาหารกลางวันบุฟเฟ่กู หนึ่งหมัดกระเด็นเต็มๆ เฮ้ย ตรงนั้นยึดเร็วๆยึดเร็วๆยึด โอ้โห โดนฆ่าตายนะครับ ไม่ไหวว่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ก็ subscribe ไปแล้ว